กำลังมองหาเมาส์เกมมิ่งที่ราคาไม่สูงมากและยังมีฟีเจอร์ล้ำๆสามารถถอดเปลี่ยนสวิตช์การคลิกเมาส์ได้ด้วยตัวเองง่ายๆ และปรับเปลี่ยน DPI ได้มากถึง 26,000 DPI ไปทำความรู้จักกับเมาส์ตัวนี้พร้อมๆกันกับเฟซได้เลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear ทุกท่านด้วยนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เฟซจะมาป้ายยา gaming mouse จากแบรนด์ ASUS ค่ะ กับรุ่น ROG Gladius 3 โดยรุ่นนี้จะมีทั้งแบบมีสายแล้วก็แบบไร้สายนะคะ สามารถหาซื้อกันได้ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปนะ เห็นน้องหน้าตาแบบนี้แต่สเปคเขามาล้ำตามสไตล์แบรนด์ ASUS อีกแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจคีย์บอร์ดที่อยู่ข้างๆด้วยกันเนี่ย ก็สามารถกดไปดูที่ปุ่มตัว i นะคะ จะเป็น ASUS ROG Claymore 2 เฟซทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มกันที่การแกะกล่องค่ะ แพ็กเกจของเขามาสไตล์แนว ASUS เหมือนเดิมสีดำแดง หน้ากล่องเนี่ยก็จะมีตัวรูปโมเดลของเมาส์อันนี้อยู่โชว์ด้วยนะคะ แน่นอนว่าเมาส์เกมมิ่งก็สามารถปรับไฟ RGB ได้ค่ะ ด้านหลังกล่องก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเมาส์นะคะ ตัวนี้ไว้ให้เพิ่มเติมด้วย ใครที่ไปซื้อรุ่นนี้หน้าร้านก็สามารถอ่านสเปคด้านหลังก่อนได้เลยค่ะ ภายในกล่องก็จะมีเมาส์1อัน แล้วก็มีซองนะคะ ที่ใส่อุปกรณ์ต่างๆมาให้ อย่างแรกที่แถมมาเลยค่ะ ก็คือสวิตช์ของเมาส์แล้วก็ตัวดึงสวิตช์นะคะ อันนี้ feel เหมือนกับคีย์บอร์ด hot swap เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็น feet เมาส์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถแกะลอกแล้วก็แปะอันใหม่เข้าไปได้เลยค่ะ ตามด้วยคู่มือต่างๆนะคะ ที่เราก็ไม่ค่อยได้อ่านกันสักเท่าไหร่เก็บน้องใส่ถุงไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ใครอยากเอาไปแปะเคสคอม แปะโทรศัพท์ แปะนั่นแปะนี่ก็สามารถเอาไปแปะได้เลยค่ะ ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เราไปดูในส่วนของพระเอกของเรากันบ้างดีกว่าสำหรับการดีไซน์แล้วก็วัสดุของ ROG Gladius 3 ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบรุ่นมีสายนะ มันจะมีรุ่นที่เป็น wireless ด้วยแต่เฟซไม่ได้รับน้องมานะคะ เริ่มกันที่สายของตัวเมาส์อันนี้ค่ะ น้องมาเป็นแบบสายถักความยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ หัวการเชื่อมต่อจะเป็นแบบ USB Type A ค่ะ แน่นอนว่าตรงด้ามจับของเขานะคะ ก็จะมีความเป็น ROG เสริมเข้ามาด้วยเท่มาก และเขาก็ยังมีที่รัดสายมาให้ด้วยนะคะสำหรับน้ำหนักเมาส์นะคะ จะอยู่ที่ 79 กรัม แต่ถ้าเป็นตัว wireless เนี่ยจะหนักอยู่ที่ 89 กรัมค่ะ วัสดุเนี่ยเฟซคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็ตัว feet เมาส์ของเขาเนี่ยจะเป็น PEFE 100% ทำให้เมาส์เนี่ยสามารถขยับได้อย่างลื่นไหล ใครที่เป็นสายเล่นเกมนะคะ ชอบเลื่อนเมาส์สะบัดเมาส์ไวๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าน่าสนใจเลยค่ะสำหรับจำนวนปุ่มในเมาส์ตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งปุ่มข้างล่าง จะเป็นปุ่มที่สามารถเอาไว้ปรับโปรไฟล์ของเมาส์ได้ค่ะ การดีไซน์ลูกเล่นลวดลายอื่นๆของเมาส์ ROG ตัวนี้นะคะ จะมีลวดลาย ROG ที่ยิงเลเซอร์ไฟทะลุมาให้นะ ตรงนี้เราก็สามารถปรับสีไฟ RGB ได้ค่ะ ด้านตรงโลโก้แล้วก็ตรง scroll เมาส์เนี่ยก็สามารถปรับไฟได้เหมือนกันนะคะ สายไฟลงลิเกนี่ก็ไม่พลาดค่ะ แล้วก็ยังมีกิมมิคเล็กๆ ต่างๆนะคะ ที่ใส่มาในเมาส์ตัวนี้ด้วย รูปทรงการจับเมาส์นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดเลยเนาะ เดี๋ยวเฟซจะลองจับหลายๆแบบให้ดูในคลิปวิดีโอนะคะ ความสูงของเมาส์เนี่ยก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าไม่ได้ต่ำจนเกินไป น่าจะเหมาะกับทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ แต่ส่วนตัวคือเฟซมือเล็กเองนะ มันก็เลยดูแบบ เอ๊ะน้องดูใหญ่ไปหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้ มาดูในส่วนของสวิตช์กันบ้างดีกว่าค่ะ สวิตช์ที่อยู่ในเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสวิตช์ ROG Micro Switch นะคะ รองรับการกดได้มากถึง 70 ล้านครั้ง และเรายังสามารถถอด Hot Swap ได้เองเลยง่ายๆนะคะ ในกล่องของเขาก็จะมีแถมตัวสวิตช์มาให้แล้วเนาะ ก็จะเป็นขาแบบ 5 pin ค่ะ แต่ตัวนี้ก็รองรับทั้ง 3 pin ด้วยนะเผื่อใครไปซื้อของเคลมาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ค่ะสำหรับการถอดเปลี่ยนนะคะ น้องอาจจะมีรูน็อตอยู่ด้านล่างนะ เราต้องถอดตัวกลมๆสีดำออกมาก่อนค่ะ ทั้ง 2 อันแล้วก็ไขน็อตน้องออกมาทำทั้ง 2 อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆ ดึงตัวเคสด้านบนออกมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเจอกับแผงวงจรด้านใน โดยแบบเดิมๆนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์จากทาง ROG มาแล้วเนาะ วิธีการถอดสวิตช์เราก็ใช้ตัวดึงที่เขาแถมมาในถุงเลยค่ะ แล้วก็ดึงเป็นแนวเดียวกันกับสวิตช์หรือดูในตามวิดีโอก็ได้ค่ะ ดึงปุ๊บแล้วน้องก็จะออกมาแบบง่ายๆเลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห ง่ายมากเพิ่งรู้มันง่ายแบบนี้นะคะสำหรับตัว ROG Micro Switch นะคะ ก็จะเป็นขาแบบ 3 pin เนาะ แต่อันที่แถมมาในกล่องจะเป็นของ Omron นะคะ จะเป็นขาแบบ 5 pin ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ค่ะ อย่างที่แจ้งไป เราก็ลองใส่ดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆ กดลงไปนิดนึง ระวังขาน้องพับนะ เอาจริงๆเป็นการเปลี่ยนที่ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเฟซทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ถามว่าเปลี่ยนแล้วมีอะไรดีขึ้นบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนเลยนะว่าอยากได้เสียงเมาส์เป็นแบบไหน บางคนก็ชอบเสียงคลิกแบบแหลมๆ บางคนก็ไม่อยากได้เสียงดังมากเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องของการ test เสียงอ่ะเดี๋ยวเฟซจะทำเป็นช่วงการ test ไว้ให้อีกช่วงหนึ่งละกัน ใครที่อยากฟังอ่ะลองเลื่อนไปดูได้เลยนะคะ เฟซ test ไว้ทั้ง2 sound เลยไม่ว่าจะเป็นตัว Omron หรือว่าตัว ROG เนาะ มาดูในฝั่งเซนเซอร์ของเมาส์ตัวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้จะเป็น Optical Sensor สามารถปรับ DPI ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 19,000 DPI นะคะ แล้วก็ยังปรับแต่งเพิ่มขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 26,000 DPI เลยนะเอาจริงๆ แค่ใช้ 2,000 หนูก็ไม่รู้จะกวาดไปจอไหนแล้วนะ ใครที่เป็นสายตั้งแบบ DPI สูงๆ ก็คงจะแบบโอ้ยฟินมากมายก่ายกองแน่นอนค่ะ และการตอบสนอง polling rate เนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 Hz เลยนะคะ ถือว่ารับส่งได้ดีมาก อันนี้เฟซลองใช้กับแผ่นรองเมาส์ของทาง ROG ด้วยนะคะ แล้วก็เล่นเกมคู่กันไปเลยเนี่ย ก็ลองให้ท่านผู้ชมดูเอาแล้วกันเนาะว่าน้องลื่นสะบัดพลิ้วไหวมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ยิงเซ็นเซอร์เป็นยังไงนะคะ แต่จริงๆฝีมือหนูก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางไว้ก็พอเนาะ เรื่องนวัตกรรมที่ทาง ASUS ใส่มาแค่นี้มันก็ยังไม่พอค่ะ เมาส์ ROG Gladius 3 ตัวนี้นะคะ ยังรองรับเทคโนโลยี NVIDIA Reflex Latency ที่จะช่วยลดความหน่วงของเมาส์โดยทำงานร่วมกับการ์ดจอค่าย NVIDIA นะ แล้วก็จอที่รองรับค่ะ ที่สุดของนวัตกรรมจริงๆค่ะแบรนด์นี้แค่เรื่องคีย์บอร์ดก็ทำอึ้งไปละรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรแกรมการปรับแต่งกันด้วยดีกว่าค่ะ ว่าสามารถปรับแต่งอะไรกันได้บ้าง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าโปรแกรมของ a m e r i c a t เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวเฟซจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เรื่องข้อมูลต่างๆด้วยสำหรับหน้าโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะอย่างแรกที่เข้ามาก็จะเป็นเกี่ยวกับการปรับปุ่มต่างๆนะคะ ว่าอยากให้ปุ่มเนี้ยเป็นอะไรเนาะอย่าง DPI switch เนี่ยเราก็สามารถให้ปุ่มเนี้ยกดปุ๊บเราสามารถปรับ DPI ได้เลยนะคะ ใช้ร่วมกัน ตรงนี้เป็น scroll up scroll down คลิกตรงกลางเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง คลิกซ้ายคลิกขวานะคะ ตรงด้านข้างก็มีให้ปรับเหมือนกันเนาะ ตรงด้านข้างเนี่ยเราก็เลือกปรับได้ด้วยเหมือนกันเนี่ยเลือก left นะคะ ตรงนี้ก็ให้เป็นแบบว่าไปข้างหน้าหรือว่าย้อนกลับเพจก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้นะคะสำหรับด้าน performance เนี่ยก็จะสามารถเลือก DPI ได้ DPI ที่เซตนะคะก็คือได้ตั้งแต่ 100 ถึง 26,000 เลยนะคะ ตามที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปเนาะ อย่างตอนนี้ใช้อยู่ที่ 1,600 ก็จะประมาณนี้เลย ถ้าใครแบบสายปรับสุดก็ได้เหมือนกัน เออนี้ไม่ติด เรื่อง polling rate การรับส่งนะคะ ปรับไว้ตัว 1,000 นี้ก็ได้อยู่แล้วเนาะ เรื่อง performance บางคนก็จะนิยมกันในพวกเกม FPS อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวเฟสก็ใช้เมาส์ธรรมดาทั่วไปเลยไม่ได้ปรับอะไรเยอะแยะมากมายนะสำหรับตัว lighting ค่ะ เราก็สามารถเลือกไฟเซตได้นะ มีทั้งหมดประมาณ 6 แบบด้วยกันนะคะ เลือกทิศทางได้ อันนี้ก็จะปรับตรงบริเวณด้านข้าง หรือว่าตรงโลโก้เนาะ เดี๋ยวเฟซจะขึ้นมาให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดไฟแบบธรรมดานะคะ เลือกระดับความสว่างได้ เลือกสีได้แบบ oh my god ปรับกันให้ตาแตกเลย คือเป็นโหมดที่เฟซถนัดที่สุดแล้วเรื่องปรับไฟเนี่ย อันนี้จะเป็น bleeding ก็คือ up ขึ้นแล้วก็ down ขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะ Color Cycle ก็จะเป็นการหมุนเวียนไฟไปเรื่อยๆเนาะ ตัวนี้จะแบบว่าพอเรากดเมาส์อ่ะมันก็จะมีไฟขึ้นนะคะ เผื่อใครชอบ แล้วก็จะเป็น rainbow เนาะ เป็นการหมุนไฟไปเรื่อยๆเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นแบบความไฟดาวตกหน่อยๆ แล้วแต่คนชอบ มีความ random สีได้ ก็ถือว่าปรับได้เยอะเหมือนกันนะ เลือกความสว่างได้ เผื่อใครแบบเอ้ยสายลงลิเก ปรับเก๋ๆได้ ก็ลองมาเล่นกันได้ ตรงนี้ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยคือ เราสามารถปรับตัวเซ็นเซอร์เนาะใช่ไหมให้เข้ากับแผ่นรองเมาส์ของเราได้น่าจะไม่ผิดแหละตอนนี้เราใช้ของตัวนี้อยู่นะคะเราก็เลือกได้เลย มันก็จะมีความปรับให้เข้ากันได้ อย่างเช่นตัวนี้เรา sync ไฟไว้อะไรเงี้ยมันก็จะ sync เข้าไปด้วยนะคะ เฮ้ยเก๋นะ มีความแบบแบรนด์ของเขาโดยเฉพาะอ่ะเอ้ยไม่ธรรมดาตรงนี้ก็มาถึงสุดท้ายเป็นเรื่องเกี่ยวกับเฟิร์มแวร์อัปเดตนะคะ ก็จะมีความแบบเพิ่มความเสถียรของตัวเมาส์ได้ อันนี้ก็ต้องลองมาอัปเดตเรื่อยๆนะสำหรับโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเซตโปรไฟล์ได้ถึง 5 โปรไฟล์เลยเนาะ แล้วก็กดเปลี่ยนปุ่มโปรไฟล์ได้ตรงข้างล่างเมาส์เลยค่ะ ก็เผื่อบางคนชอบเล่นเกมแนวแบบ Overwatch เสร็จแล้วอยากเล่นเป็นเกม Valorant เราก็สามารถปรับ setting เมาส์ให้ได้ตามที่เราต้องการเลยโอ้ธรรมดาซะที่ไหน อันนี้ก็จะเป็นการ sync ระบบนะคะ ให้ไฟ RGB ไปด้วยกันทั้งหมดเนาะ ใครที่แบบเป็นสายASUS อยู่แล้ว เขาก็จะ sync ระบบเข้าด้วยกัน ไฟมันก็จะไปในทางเดียวกันอะไรแบบนี้นะคะสำหรับเรื่อง macro เราก็สามารถเซตได้เหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวคือเฟซไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะคะ ใครที่แบบต้องใช้ macro ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ พอเซตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาใส่ตามตรงนี้ได้เลยนี่เห็นปะเมาส์ฟังก์ชันเลือกได้หมดเลยนะ คือเยอะมาก เยอะมากจริงๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ test เสียงกันบ้างดีกว่า น่าจะโดนป้ายยาไปไม่น้อยเลยนะคะสำหรับ ROG Gladius 3 ตัวนี้เนาะค่าตัวของน้องเขานะคะอยู่ที่ 2,590 บาทค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะเดี๋ยวเฟซจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะคะสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยอันนี้แถมสำหรับใครที่สนใจแผ่นรองเมาส์ของทาง ASUS นะคะน้องราคาอยู่ที่ 1,590 บาทเดี๋ยวเฟซทิ้งข้อมูลไว้ให้เหมือนกันนะเดี๋ยวเฟซมาสรุปรวมให้ฟังดีกว่าสำหรับความน่าสนใจของเมาส์ตัวนี้ค่ะกับ ASUS ROG Gladius 3 น้องเป็นเมาส์เกมมิ่งนะคะที่มีการปรับไฟ RGB ได้นะแล้วก็มีปุ่มอยู่ในเมาส์ทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันค่ะในส่วนของสวิตช์เนี่ยจะเป็น ROG Micro Switch นะคะรองรับการกดได้มากถึง 70 ล้านครั้งและยังมีนวัตกรรมเจ๋งๆนะคะที่สามารถเปลี่ยนสวิตช์ของเมาส์เองได้เลยง่ายๆถ้าเกิดเมาส์เกิดมีปัญหาหรือว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยน feel น้ำหนักการกดหรือว่าเสียงต่างๆนะคะก็สามารถหาซื้อมาเปลี่ยนได้เลยรองรับทั้ง 3 pin แล้วก็แบบ 5 pin เลยค่ะในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะตัวนี้จะเป็น Optical Sensor สามารถปรับ DPI ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 19,000 DPI และสามารถดันได้สูงสุดอยู่ที่ 26,000 DPI นะคะใครอยากเอาไปใช้เล่นเกมหรือว่าเลื่อนงานทั่วไปเนี่ยก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เช่นกันค่ะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่กำลังมองหาเมาส์เกมมิ่งอยู่เนาะถ้าเกิดใครชอบผลงานของเฟซนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะถ้าเกิดอยากติดตามช่องทางอื่นๆเนี่ยสามารถกดดูได้ที่ตรงด้านล่างนี้เลยค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย